นั่นคำว่าโพธิสัตว์ ในความหมายสามัญธรรมดานี่ก็หมายถึง ผู้ที่จะเห็นแก่ผู้อื่นยิ่งกว่าตัว คำว่าโพธิสัตว์อาจจะแปลว่า สัตว์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั่นก็ได้ แต่สัตว์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้านี่คือสัตว์ที่เพ่งเล็ง ผู้อื่นจนลืมตัว ลืมตัวเอง ไม่ได้นึกถึงประโยชน์สุขของตัวเองเพราะมันไปเพ่งเล็งแต่ผู้อื่น ใจผู้อื่นเป็นสุข กิริยานี่มันปลอดภัย อยู่ในตัว โดยอัตโนมัติ เพราะผู้ที่เพ่งเล็งจะทำประโยชน์แก่ผู้อื่นนั้นมันทำความชั่วส่วนตัวไม่ได้ นี่เรียกว่ามันไม่มีทางจะเกิดโรคส่วนตัว ถ้ามันอยู่ด้วยความคิดที่เสียสละเพื่อผู้อื่น เพราะสละเพื่อผู้อื่นมันไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูไม่มีของกู มันจึงเห็นแก่ผู้อื่นได้ มันก็เลยเป็นในเรื่องที่สูงที่สุดในความปลอดภัย จากโรคกิเลส คำว่าโพธิสัตว์นี่ภาษา หนังสือตามธรรมดาอาจจะใช้คำว่ามหาบุรุษหรือมหาสัตว์อะไรก็ได้ถ้าจะพูดว่ามีชีวิตอย่างมนุษย์สุภาพบุรุษสัตบุรุษนี่ก็เรียกว่ามีชีวิตที่ประกอบอยู่ด้วยความพอดี แต่ถ้ามีชีวิตอย่างโพธิสัตว์อย่างมหาสัตว์อย่างมหาบุรุษก็หมายความว่า มีความกรุณาอันใหญ่หลวง เหมือนพระพุทธเจ้าระดับพระพุทธเจ้าไปเลย มหาการุณิโก นาโถ พระเจ้าเป็นที่พึ่งของสัตว์มีกรุณาใหญ่หลวง ถ้าเราอยากจะบำเพ็ญ อุดมคติของโพธิสัตว์มันก็เพิ่มความกรุณาใหญ่หลวง จนทั้งลืมในความเห็น ประโยชน์สุขของตัว นี่คนก็ไม่ค่อยชอบ เพราะแต่ละคนต้องการจะบริโภคความสุขทางเนื้อทางหนังทางอร่อยอร่อยของตัวให้มาก ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีขอบเขตเนื้อที่สำหรับเป็นพระโพธิสัตว์มันจึงไม่ค่อยมี ทั้งที่มันควรจะมีหรือมีได้ อาชีพที่ประเสริฐเช่นอาชีพเป็นครูอาชีพเป็นแพทย์นี่ มีโอกาสที่จะเป็นโพธิสัตว์ได้มาก แต่ก็มันยาก เพราะมันเป็นโรคเห็นแก่ตัว